วันอาทิตย์วันนี้ตัวแม่ค่ะ นะคะ เป็นตัวแม่แล้วนะคะ ถือว่าเด่นในเรื่องของการอยู่ในสังคม มียศมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความพร้อม ชีวิตมาถึงจุดที่มั่นคงนะคะ หรือว่าดวงของคุณนะคะ มีดวงคนอุปถัมภ์นะ เรื่องงานวันนี้ในองค์กรของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่คุณอาจจะไม่พอใจกับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนี้ก็ได้ ยังมีความกังวลใจกับการที่จะได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับใครตกงานนะคะ จะได้งานแต่คุณก็อาจจะทำได้ไม่นานหรือไม่ชอบงานนี้ที่คุณกำลังลงมือทำหรือถ้าใครที่การงานมั่นคงแล้วรู้สึกว่าบริวารไม่เชื่อฟัง มีความกังวลใจเกี่ยวกับบริวารคนที่เราร่วมงานด้วย หรือมีความน้อยอกน้อยใจนะคะ ผู้ใหญ่ในองค์กรหรือเจ้านายอยู่นะคะ การค้าการขายวันนี้นะคะ ยอดอาจจะตกลงนิดนึงนะคะทำให้คุณกังวลใจแต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าคุณมาถึงจุดที่มั่นคงแล้วในเรื่องของสายงานสำหรับการเงินวันนี้รายจ่ายเยอะ เกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วย เกี่ยวกับบุตรบริวาร เกี่ยวกับ ครอบครัว เกี่ยวกับตัวบ้านนะคะ บางท่านอาจจะทำบ้านอยู่ บางท่านอาจจะดูแลคนเจ็บคนป่วย บางท่านเนี่ยมีน้องหมาน้องแมวที่ต้องดูแล การเงินเนี่ย อาจจะล่อยหลอลงทำให้คุณกังวลใจนะคะสำหรับเรื่องของความรักก็ยังไม่วายนะคะ ปัญหาเก่ามาทำให้คุณเครียดทำให้คุณกังวล หรือคำพูดของแฟนการกระทำของแฟนทำให้เราน้อยอกน้อยใจหรือน้อยเขาสำหรับคนที่เลิกรากันมาก็ยัง move on ไม่ได้ยังคิดถึงกันอยู่นะคะสำหรับคนโสดโสดไปก่อนนะ วันนี้ถ้าเจอใครวันนี้ก็เป็นความรักที่ไม่ได้ชัดเจนไม่ได้สถานะ นะคะ อาจจะคุยกันมาสักระยะหนึ่งแต่เขายังไม่เรียกเราว่าแฟนหรือยังไม่ให้ความชัดเจนกับเรา ก็ยังนอยๆอยู่ในเรื่องของความรักนะคะ สุขภาพของตัวคุณเองวันนี้ วันอาทิตย์นอนน้อยนอนไม่พอ สลึมสลือมึนๆงงๆนะคะ ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจบางท่านอาจจะเป็นไข้เป็นไวเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอนะคะ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาหรือเกี่ยวกับนะคะ หัวเข่าและก็มดลูกด้วย ต่อมลูกหมากด้วยถ้าเป็นสุภาพบุรุษนะคะ แต่ว่าวันนี้การนอนเนี่ยน่าจะพักผ่อนน้อย มีความกังวลใจเกี่ยวกับบุตรบริวารคนในครอบครัวหรือปัญหาเก่าๆยังคุณยังแก้ไม่ได้ การทำบุญวันนี้ควรทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับน้องหมาน้องแมวนะคะ และอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ทุกคนนะคะ คุณอาจจะเคยล่วงเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น น้องหมาน้องแมวหรือว่า เด็กก็ตามนะคะ ต้องอุทิศบุญให้พวกเขานะ วันอาทิตย์นะ โอเคนะคะ โชคลาภวันนี้ความฝันถ้าไม่ฝันห้ามเสี่ยงนะคะ เลขเก่าเลขเบิ้ลเลขซ้ำเลขที่คุณเคยซื้อไปแล้วนะคะ เป็นสื่อ อายุเจ้าของดวงชะตา 320 แล้วก็ 18 อ่ะวันนี้วันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องกังวลใจบ้างแต่ยังไงคุณคือตัวพ่อคุณคือตัวแม่ทุกอย่างมั่นคงแล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความคิดของคุณแค่นั้นเนาะนะคะ ใดๆนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากค่ะ โชคดีนะคะ